คัมภีร์อัปเกรดไก่ อี พี หก นะฮะ วันนี้ thegreadt หลังจากที่นำเสนอ อี พี ห้า ตอน combo มาแล้วเนี่ยนะฮะ อี พี หก จะมาแนะนำเรื่องฮีโร่ที่จำเป็นต้องใช้นะฮะ ก่อนอื่นเรามารู้จักประเภทของฮีโร่ก่อนนะฮะ ในเกมนี้จะมีฮีโร่เอ่อหลักๆ สาม แบบนะฮะ คือ Melee Range แล้วก็เอ่อ Magic นะฮะ เน้นๆเลยเราที่เราต้องมีคือ Melee กับ Range นะฮะ เพราะว่าเวลาสู้เล่นเกมเนี่ยมันก็มีหลายสถานการณ์ อย่างเช่นเวลาอยู่ไกลๆ แบบว่าเพื่อนเยอะอะไรเงี้ย เราอยู่ไกลเราหลอย เราต้องมีฮีโร่ประเภท Range นะฮะ เอ่อที่ดีที่สุดที่ที่แนะนำให้สำหรับผู้เล่นไก่เล่นนะฮะ เริ่มเล่นเนี่ยไปเริ่มเล่นไซบอร์กไหนวะ เอ๊ะไซบอร์กมัน <laughs> มันไม่ใช่ range นี่หว่า แต่มันยิงไกลนะฮะ เอาไว้เอาไว้หลอยเนี่ยให้ไปเริ่มเล่นไซบอร์กนะฮะ ไซบอร์กผมมันแต่งตัวประหลาดไปนิดนึง แต่แนะนำว่าระยะไกลเล่นไซบอร์กนะฮะ เพราะว่าไซบอร์กเนี่ยมันหลอยได้ไกลมาก เวลาสู้ใกล้ๆ ใครมาบุกใกล้ๆก็สู้ได้นะฮะ เปลี่ยนเป็นปืนกลยิงแม่งเลย เปลี่ยนเป็นปืนกลแล้ววิ่งเร็วด้วยนะฮะ แนะนำให้เล่นไซบอร์กนะฮะ สำหรับสำหรับหน่วยหลอยนะฮะ ทีนี้ เวลามาใกล้ๆ เวลาโดนคนมาใกล้ๆ มาแบบมาไล่หนึ่งหนึ่งเนี่ย มีเยอะ ตัวมีเยอะ ให้ให้ให้น่าเล่นนะฮะ แต่ว่าจะแนะนำสำหรับผู้เล่นไก่นี่ให้ลองลองดูนะฮะ ไม่ใช่ว่าดีนะฮะ เต่าวอริเออร์ครับ อันนี้มันอาวุธเขาไกลนะฮะ ยาวอะว่างั้นอะได้เปรียบอะจริงๆแล้วทุกคนน่าจะต้องน่าจะต้องมีไว้นะฮะ ลองเล่นดู อาจารย์เคจะสอน basic มาแค่ basic ที่อาจารย์เคสอนก็โอเคแล้วนะฮะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเล่น combo เนี่ย เราก็หาตัวที่มันเปิด combo ได้อย่างเช่น Knight มีจิ้มงง มีโดดจิ้มใช่ไหมโดดจิ้มงงต่อ combo นะฮะ หรือเออเนี่ยจ็อกเกอร์บายนะฮะ สามารถโดดทุบนอนได้ ทุบล่วงทุบนอนอะไรเงี้ยแล้วแต่นะฮะ Berserker ก็เปิดได้ โดดทุบนอนเหมือนกันนอนเสร็จแล้วก็ต่อ combo อะไรงี้ ที่เน้นๆก็คือต้องมีตัวประชิดตัวหนึ่งอะตัวหลอยตัวหนึ่งอะแน่นอนไว้ใช้คนละสถานการณ์นะฮะ ส่วนไอ้ตัว special พวกเนี้ยมันแล้วแต่เราลองไปหัดเล่นแล้วเราชอบ เราก็มีไว้เล่นนะฮะ ของผมนี่ผมเล่นตัวนี้เป็นหลักนะฮะ Heavy Crasher Level ปาไปบานเลยนะฮะ เอ่อ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ Sapper นะฮะ Crazy Sapper ตัวนี้เป็นตัววางระเบิด เล่นวางระเบิดแบบว่าว่างๆอยู่ก็วาง วางตามซอกตามมุม วางตามมุมอับที่คนจะไม่เห็นนะฮะ ก็สามารถช่วยชะลอการบุกของฝ่ายศัตรูได้นะฮะ วางระเบิดไว้ หลักๆก็มีประมาณนี้นะฮะ ตัวประชิด ตัว range แล้วก็ Sapper นะฮะ Sapper นี่มีไว้ดี เชื่อผม โอเค วันนี้ก็มาแนะนำฮีโร่แบบหลักๆกันแบบคร่าวๆนะฮะ เดี๋ยววันหลังละเอียดละเอียดอีกทีนะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ